อันไหนมีตัวเล็ก
ปั๊มลายนิ้วมือ
ขออันเล็กหน่อยได้ไหมคะ
เฮ้ยฮะ
ขออันเล็ก
ใช่มันก็เหมือนเอา อ่อน
ขอบคุณค่ะ
ไม่ขาวมันอ่อน
เราก็ไม่ได้ประทับใจเท่าไหร่ที่มีพิกกี้มาด้วยนึกออกไหม
Every time you need me, I'm telling you I'm here to stay. But looking at your castle, I'm pretty sure you're safe, but still afraid.
ตอนแรกเราเกือบได้นั่งกับอุ้ยใช่ไหมแต่ว่าแตมเขาเดินมานั่งจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เราก็โอเคเราไปนั่งกับเมฆกับจอยก็ได้ เขาก็เดินมานั่งเฉยๆแต่ว่าเขาก็จะมีเป็น feel คำพูดเขาอะอะไรสักอย่างอะแล้วกี้เขารู้สึกแบบ เอ้ยมันก็ไม่โอเคนะจริงๆอะก็อยากนั่งกับอุ้ยมากๆนะ
รอเลือกที่นั่งรอดูคนอื่นนั่งแล้วก็เลือกที่นั่งกันใช่ไหมแล้วมันก็เก้ๆกังๆกันไปหมดอะ นี่ก็เลยแบบ สักทีหนูก็เลยแบบเดินมันนั่งไปเลยเพราะว่าแบบว่าตอนนั้นมีหงุดหงิดเล็กๆว่า ทำไมแบบจะต้องรออะไรกันอะไรเงี้ยก็นั่งไปเลยแล้วพี่อุ้ยก็มานั่งตามแล้วพี่กี้ก็มานั่งตามอะไรเงี้ย ก็กลายเป็นแตมนั่งตรงข้ามพี่อุ้ยพี่กี้ก็นั่งตรงข้ามเอ้ยนั่งข้างพี่อุ้ยค่ะใช่
อันนี้ดูง่ายนะแต่แบบรายละเอียดเยอะอยู่นะ
ใช่มันเด็กประถมไงมันเด็กประถม
อันนี้ดีสุดเนี่ยอันนี้ดีสุด ไม่อันนี้
safe สุด ก๊อปอันเนี้ย safe สุด
ใช้ร่วมกันแล้วก็ผสม
จะเอาเพิ่มไหมถ่ายเพิ่มไหม
เริ่มสิคะ
มันไม่พอดิ
ดำง่ายสุดละ basic สุด
เราต้องทาน้ำไปก่อนเลย
ใช่
หยุดเล่นแล้วทำเลยที
อย่าถามไม่รู้เหมือนกัน
เอ๊ะผมอยากจะถามคุณ
มึง กูเจอมาทุกวันแล้ว กูร้องทุกวัน
คุณเมฆทำไมผมขอคิดหน่อยนะว่า มันพลิกโผมากเลยที่คุณเลือก
เอาก็มันก็ไม่แปลกเขาอยากจะเรียนรู้ใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆ
ใช่ใช่อ๋อ
จอยพูดแทนหมดแล้วก็อะไรนะ
ใช่ใช่ใช่แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
รู้เรื่อง
ยกเองยกเอง
เมฆศึกษาไอริสเสร็จมาศึกษาจอยต่อจอยรู้สึกว่ายังไม่มั่นใจเหมือนกันณตอนนั้นไม่มีความมั่นใจอะไรเลยทุกอย่างเป็น 50-50 เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาเลือกอะไรจริงๆแล้วในใจเขาคิดอะไรอยู่ เขาเพียงแค่อยากจะให้ไอริสไปทำความรู้จักกับบอมหรือเปล่าอันนี้คือความคิดของเรานะไม่ได้มีความคิดว่า ชัดเจนกับเราหรือว่าอยากจะรู้จักเราไม่ได้คิดเลย ก็คือใช้เวลาณตรงนั้นให้ดีที่สุดแล้วกันก็คือจบ
ผู้หญิงทุกคนไม่อยากเป็นตัวสำรองหรือว่าเป็นทางเลือกให้ใครหรอกครับในความคิดผม ผู้ชายก็เช่นกันครับ ไม่อยากเป็นตัวสำรองหรือเป็นตัวเลือก จะไม่มีใครรู้สึก happy หรอกครับ ไม่มีความสุขแบบจริง ๆ สักคน เพราะมันอึดอัดนะครับ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนของทั้ง 3 คน
เรารู้สึกได้ว่าเมฆไม่ได้ชัดเจนกับไอริสอยู่แล้วก็เหมือนเล่นๆอ่ะเหมือนคล้ายๆผมเลยตอนแรกๆช่วงแบบอารมณ์หวานแหคือทำออกไปเพราะว่า อาจจะทำออกไปเพื่อให้ดูชัดเจนแต่จริงๆเราไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น เมฆก็บอกว่าตัวไอริสนั่นแหละไม่ชัดเจนทางเมฆก็บอกเอาเรื่องของการ add ไลน์มาพูดว่าเป็นข้ออ้างในการแบบว่าไอริสไม่ชัดเจนทำไมจะต้อง add ไลน์มาคุยกับผม แต่ข้อความนะตอนนั้นมันแค่ add ไลน์มาบอกว่าถ้า เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมเมื่อไหร่ช่วยปลุกให้หน่อยนะเวลานั้นแค่นั้นเอง ตัวเองมั่นใจมากเลยอ่ะสุดท้ายแล้ว fail ว่าเอ้าผู้หญิงไม่ได้เล่นด้วยขนาดนั้นแล้วรู้สึก fail ก็เลยถอนตัวออกมาก่อนโดยที่ใช้ไอ้ตัวไลน์เนี่ย มาเป็นข้ออ้าง
คือจะทาสีดำทั้งหมดเลยนะครับ
เป็นสีพื้นเป็นสีพื้น
ถ้าสีดำหมดลงสีอื่นไม่ได้แล้วนะ
ทุกคนดูแบบลุ้นว่าแบบ อุ้ยทา
จริงไหมเนี่ย
ต้องทำอะไรกันเปล่าไม่ทำอะไรทำแค่นี้แหละ
เออก็ยังคิดอยู่ว่า
จริง
สีแดงจะไม่ติดแล้วเหรอ
ใช่สีอื่นจะไม่ติด
ถ้ามันแห้งนะ
ไม่รู้
ติด
พอมันผุดไอเดียในการแบบพอเปื้อนสีปุ๊บมันรู้เลยว่าจะทำอะไร
อันไหนมีตัวเล็ก
ปั๊มลายนิ้วมือ
ขออันเล็กหน่อยได้ไหมคะ
เฮ้ยฮะ
ขออันเล็กหน่อย
มันก็เหมือนเอา หลักอ่อน
ขอบคุณค่ะ
ไม่ขาวมันอ่อน
เราก็ไม่ได้ประทับใจเท่าไหร่ที่มีพิกกี้มาด้วยนึกออกไหมก็คุยน้อยแหละแล้วก็นั่ง paint ของเราไปแล้วก็เน้นสมาธิเน้น paint ก็พยายามคุยกับเขาให้มันปกติ เท่าที่ทำได้ค่ะ
ก็ไม่แทบจะไม่ได้โฟกัสความรู้สึกว่า เฮ้ยเราอยากอยู่กับอุ้ยนะเพราะ เวลาในนอกเหนือเรียลลิตี้อะเราสามารถ ใช้เวลาได้